สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเราอีกแล้วนะคะปิ๊งก็วันนี้นะคะจะมารีวิวสไลม์นะคะที่ทำเองก็มีสองอันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอันแรกกันเลย อันแรกนะคะจะเป็นอันนี้ค่ะ จิ้มฟินมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะจิ้มให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาจากฝานะ ก็เอาออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ จิ้มฟินมากเลยนะคะ ค่ะ ติดมือนะ ยืดจิ้มฟินนะคะ คือ อันนี้จะติดมือนะคะ อันนี้คือสูตรนี้คิดเองทำเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างที่สองกันเลยนะคะต่อนะคะ นี่ค่ะ อย่างที่สองนะคะ จะเป็นกระปุกนี้เลยนะคะ กระปุกเขียวๆนี่นะ เรามาเปิดดูกันเลย อือนี่นะคะ ก็คือเป็นหมากฝรั่งมากเลย อันนี้เป็นสูตรหมากฝรั่งนะคะ เป็นสูตรสีใบเตยนะ นี่นะคะ ยืดได้ยาวมากเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ออกก่อน ค่ะ
พลอยอยู่ที่ไหน
ค่ะเมื่อกี้ก็คุยกับยายไปนะคะ เราก็มารีวิวต่อกันเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใบเตยนะ ก็มาฟังเสียงจิ้มกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย จิ้มฟินอยู่นะ แต่ว่าสีฟ้าจะจิ้มฟินกว่านะ อันนี้มันไม่ค่อยมีเสียงค่ะ ก็เซตสลามนะคะของเราที่ทำเองก็มีสองอย่างนะคะ คือเรายังไม่ได้ทำเพิ่มนะคะ เดี๋ยวถ้าทำเพิ่มเราจะมาบอกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้านะคะ